สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามเราจะมาเรียนรู้ในเรื่องคำขวัญนะคะสำหรับในเรื่องคำขวัญนะคะ คุณครูจำได้ว่าคุณครูเคยให้ความรู้กับนักเรียนไปครั้งหนึ่งแล้ว แต่สำหรับวันนี้เราก็มาเรียนเพิ่มเติมอีกนะคะ เพื่อให้เกิดความแม่นยำและก็สามารถแต่งคำขวัญได้นะคะ เรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ คำขวัญคืออะไรคะ คำขวัญคือข้อความสั้นๆ เขียนด้วยถ้อยคำที่เลือกสรรเป็นพิเศษ เพื่อให้ประทับใจผู้ฟัง จูงใจให้คิด หรือปฏิบัติประโยชน์ของคำขวัญคือ ใช้เป็นเครื่องเตือนใจให้ปฏิบัติตามนะคะ คำขวัญเป็นข้อความจำไว้เลยนะคะ สั้นๆนะคะ ต้องประทับใจผู้ฟัง ให้ข้อคิด หรือให้เขานำไปปฏิบัตินะคะ องค์ประกอบของคำขวัญจะมีสามส่วนค่ะ หนึ่ง ความมุ่งหมายหรือแนวคิด สอง ข้อความหรือเนื้อหา สาม ศิลปะการใช้ถ้อยคำค่ะ นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ จำได้ไหมคะ เด็กไทยวิถีใหม่ รวมใจสร้างชาติ ด้วยภักดี มีคุณธรรม นี่เป็นอะไรคะ คำขวัญวันเด็กใช่ไหมคะ หลักในการเขียนคำขวัญนะคะ หนึ่ง ใช้ถ้อยคำกระทัดรัด สละสลวย อาจมีสัมผัสคล้องจองกันก็ได้ นะคะ แต่ถ้าเราอยากให้คำขวัญของเรามีความไพเราะและสามารถ ติดตรึงผู้ฟังได้ การสัมผัสคล้องจองนะคะ จะทำให้ผู้ฟังจำได้ง่ายขึ้นนะคะ สอง เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมายที่ต้องการนะคะ เราต้องการที่จะเขียนคำขวัญเรื่องอะไร เราก็เขียนให้ตรง เช่น เตือนใจ ให้คติ หรือให้ปฏิบัติตามนะคะ สาม ต้องเขียนให้มีใจความสมบูรณ์ไม่คลุมเครือ เมื่อผู้อ่านอ่านแล้วเข้าใจได้ทันที จุดมุ่งหมายในการเขียนคำขวัญนะคะ เรามาดูคำขวัญนะคะ เห็นภาพไหมคะ เด็กนะคะ แล้วก็คุณยาย ข้ามถนนเขาข้ามตรงไหนคะ ทางม้าลาย แล้วก็จะมีรถจอดให้ เราก็ เขียนคำขวัญได้ว่า ใช้รถใช้ถนน เราทุกคนต้องระวัง ใช่ไหมคะ คนใดคนหนึ่งระวังได้ไหมคะ ไม่ได้ ตรงนี้เป็นคำขวัญเพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงอันตรายนะคะ ต่อไปเห็นภาพไหมคะ ผู้ชายคนนี้เป็นยังไงคะ อ๋อ เขาอยู่ใน ในคุกใช่ไหมคะ ก็บอกว่ายาบ้าอันตราย คนเสพถึงตาย คนขายติดคุกนะคะ คำขวัญตรงนี้ จุดมุ่งหมายของเขาก็คือเพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงอันตราย อันตรายของอะไรคะ อันตรายของยาบ้า ใช่ไหมคะ คนเสพเป็นยังไง เสพแล้วตาย แต่คนขายติดคุกค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนดูภาพ เป็นภาพป่าไม้ใช่ไหมคะ ดูแล้วชุ่มชื่น ดูแล้วสดชื่น ใช่ไหมคะ อ่า เราก็เขียนคำขวัญไว้ว่า ป่าไม้มีคุณค่า โปรดรักษา อย่าทำลาย ตรงนี้เป็นยังไงคะ จุดมุ่งหมายของเรา เพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาตินะคะ หากนักเรียนเรียนมา ทรัพยากรธรรมชาติ นอกเหนือจากป่าไม้ก็จะมีดิน มีน้ำ มีสัตว์ป่า ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพน้ำตกสวยงามไหมคะ สวยงาม มีน้ำเยอะเลยนะคะ เขาก็ให้คำขวัญไว้ว่า ทรัพยากรน้ำมีวันหมด ใช้ทุกหยดให้คุ้มค่า เราดูเป็นยังไงคะ น้ำเยอะมากเลย แต่เป็นยังไงคะ คำขวัญบอกว่า มันมีวันที่จะหมดไป เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ทุกหยดให้คุ้มค่า ตรงนี้คำขวัญของเราก็เพื่อเตือนใจให้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งคุณค่าตรงนี้ทรัพยากรธรรมชาติที่เรากล่าวถึงก็คือทรัพยากรน้ำนะคะ ต่อไปดูดวงตาเป็นยังไงคะ ดวงตาใสแจ๋วสวยงามมาก บริจาคดวงตาได้มหากุศล ตรงนี้เพื่อเรียกร้องเชิญชวนจูงใจนะคะ นักเรียนลองปิดตาตัวเองสิคะ เป็นยังไงคะ มืดสนิทเลยใช่ไหมคะ มีความสุขไหมคะ ไม่มีความสุขใช่ไหมคะ ก็จะมีคนบางประเภทเขาก็จะมาช่วยบริจาคดวงตานะคะ บางคนก็ในตอนที่ว่าแก่แล้วหรือว่ายังไงเนี่ยว่าเผื่อเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าดวงตายังใช้ได้ เขาก็บริ- บริจาคดวงตานะคะ ให้กับคนที่ต้องการใช้นะคะ ดูภาพเป็นยังไงคะ ตะกร้า ตะกร้าซึ่งทำมาจากวัสดุจากธรรมชาติ ทำมาจากหวาย หรืออาจจะทำมาจากไม้ไผ่ใช่ไหมคะ รักไทย นิยมไทย ร่วมกันใช้ของไทยทำ ตรงนี้ผลิตจากคนไทยทำแน่นอนนะคะ เพื่อเรียกร้องเชิญชวน จูงใจ จูงใจให้คนไทยใช้ของที่คนไทยทำใช่ไหมคะ และนิยมใช้กันด้วยนะคะ ภาระงานของนักเรียนในวันนี้นะคะไม่มากนะคะ ให้นักเรียนทำทักษะภาษาหน้า หกสิบสอง ข้อที่ห้า และทักษะภาษาหน้า หกสิบสาม คัดบทร้อยกรองนะคะ คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะอะตอนนี้ก่อนที่จะคัดลองมาอ่านพร้อมกับคุณครูก่อนนะคะ พลังงานเพื่อชีวิต รู้จักคิดถนอมใช้ ประโยชน์เห็นทั่วไป ช่วยทำให้สะดวกสบาย พลังงานคือชีวิต วันละนิดประหยัดได้ ถ้าทุกคนมีวินัย จะมีใช้ไปนานๆนะคะ นี่ก็เป็นคุณค่าของพลังงานนะคะ คัดแล้วนำไปคิดแล้วก็นำไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ เวลาคัดบทร้อยกรองนะคะ คัดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดนะคะ ตั้งใจหน่อยนะคะ เขียนให้ถูกหลักของภาษาไทยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ